สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ แป๋วค่ะ ภัทรวีค่ะ
ผมกิเลียนกิรติครับ วันนี้มาในลุคฮิปฮอปนะฮะ
ค่ะ
ฮิปฮอปอันนี้ไม่ได้ hip hop girl นะฮะ อันนี้ฮิปฮอป grandmother
ฮิปฮอปแก่ <laughs> อันนี้คือฮิปฮอปตัวแม่จริงๆ คือแก่เป็นแม่เลยนะคะ เออยืนฮิปฮอปอยู่
อ่ะ วันนี้ออกสตาร์ทข่าวของเราดีกว่านะครับเมื่อวานนี้คู่รักที่หลายคนอิจฉาอย่างเวียเบลล่านี่ก็ออกงานคู่กันนะฮะก็มีประเด็นเรื่องดราม่าของสาวเบลล่าเนี่ยว่าดังแล้วเลือกบท
ใคร อืม อ่าฮะ
เลือกพระเอกนะฮะทีม support อย่างเวียจะว่ายังไง
อ่าฮะ
แล้วเจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันครับ
กวาดรางวัลไปอีกหนึ่งเวทีค่ะสำหรับนางเอกนารีปีทองเบลล่ารานีที่คว้ารางวัล Popular Vote นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบห้า แต่บอกเลยเส้นทางนักแสดงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะจ๊ะ เพราะชีเบลโดนลือแรงว่าตั้งแต่ดังเปรี้ยงก็เรื่องเยอะเรื่องแยะ ทั้งถอนตัวจากละครของผู้จัดเจษณัฐพงศ์เพราะไม่ปลื้มพระเอกอย่างอเล็กธีรเดชที่ชื่อชั้นไม่เท่าเทียม แถมยังสะบัดบ๊อบใส่คิวโปรโมทละครเพื่อไปรับงานอีเวนต์ make money แทนอีกด้วยค่ะ
ค่ะคือถ้าเบลว่างอะเบลยินดีไปอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคือเบลถ่ายละครมาตั้งหลายเดือนแล้วพอละครเบล on air ทำไมเบลถึงจะไม่อยากจะไปร่วมยินดีร่วมชื่นชมด้วย
ชนกันบ้างไหมคะเบลในกรณี
มันก็มีบ้างเป็นปกติเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะเบลมีเขาเรียกว่าอะไรเบลก็เหมือนคนที่ทำงานคนหนึ่งที่เวลาที่ได้ชิ้นงานมาชิ้นหนึ่งเบลก็อยากจะทำผลงานออกไปให้ดีที่สุด
ส่วนหวานใจเฮียเวียศุกลวัฒน์ที่คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องมาลิลาในเวทีเดียวกัน ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องสาวคนสนิทเสมอ และเชื่อว่าข่าวลบไม่สามารถบั่นทอนจิตใจของเบลล่าได้ค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องข่าวลบต่างๆมันมันสามารถเข้ามาได้อยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า จริงไม่จริงอันนี้เราเราเราเชื่อว่าฝั่งเราน่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะก็ no comment อะแต่คือถ้าเขาแบบต้องการกำลังใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเห็นเขาก็ยังรู้สึกก็เข้มแข็งอะเขาก็ยังไม่เห็นท่าทีที่ที่ที่เครียดอะไรที่เห็นก็รู้สึกว่าเขาก็ยังยิ้มยังทำงานได้เต็มที่แต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอก
นอกจากรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมของหนุ่มเวียแล้วนะคะ มาริลายังคว้าไปอีก สาม รางวัลทั้งผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะ ส่วนนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ตกเป็นของวริศรายูจากภาพยนตร์เรื่องแอปวอลแอปชนแอป ส่วนสาขาละครแท่งศักดิ์สิทธิ์คว้ารางวัลนักแสดงนำชายจากเลือดข้นคนจาง ขณะที่นักแสดงนำหญิงตกเป็นของหมิวลลิตาจากเรื่องล่า ด้านรางวัล Popular Vote ชายยอดนิยม หนุ่มสิงโตปราชญาเป็นผู้คว้าไปครองค่ะ
เราก็อยากจะมีรางวัล
อืม
Popular Vote บ้าง
อะไร
โหวตออก
<laughs> ได้ที่หนึ่งแน่นอนคนแรก
<laughs> ไม่ได้อยู่ต่อแล้วนะฮะ
เออข่าวต่อไปนะคะเมื่อกี้เป็นรุ่นโตหน่อยอันนี้ขยับรุ่นลงมานะคะเจเจกฤษณภูมิค่ะเขาก็บอกความในใจกับแฟนเขาต้าเหนิงบนคอนเสิร์ตใหญ่เธอ <laughs> หวานแหววน่ารักนะคะขณะที่ต่อธนภพอันนี้ก็ต้องมาเคลียร์ใจเอ้ยไม่ใช่มาเคลียร์ข่าวกันนิดนึงเรื่องนอกใจแฟน
อืมหวานเนาะ
แฟนผมเขาดีอยู่แล้วเขาดีกับผมมาตลอด ผมไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้มันไม่ดีอะเข้าใจปะคือคือถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่มันไม่ดีอะเฮ้ยงั้นผม ผมขอไม่เอามันเข้ามาดีกว่ามั้ง
อาจารย์แมงเมาเลิกกระพือข่าวเพราะว่าหนุ่มหน้าใสต่อธนภพเขาชัดเจนว่าไม่ใช่พระเอกอักษรย่อที่นอกใจแฟนแอร์โฮสเตสแอบมาหาพิธีกรสาวรายการบันเทิงขึ้นคอนโดแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ความรักเกือบสิบปีกับสาวมีนน่ะดีเวอร์เพราะอีกฝ่ายเพิ่งทำเซอร์ไพรส์ส่งดอกไม้มาให้กำลังใจในงานคอนเสิร์ตทั้งทั้งที่ตัวอยู่อังกฤษแต่ทุกครั้งที่มีฉากเลิฟซีนหรือต้องใกล้ชิดกับนักแสดงคนไหนๆก็จะพยายามสร้างความเข้าใจกับแฟนสาวเสมอค่ะ
ไม่สามารถบอกได้ว่า ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งเขาไม่มีสิทธิ์รู้สึก เขามีสิทธิ์รู้สึกได้แต่เราในฐานะผู้ชายที่เราดูแลเขาอยู่อะ เอ้ยเราเราก็ต้องชัดพอมั้ง เราจะเอาใจเราอะมาฝากกับสิ่งเหล่านี้ทำไมแบบอ่านไปก็ปวดสมองอ่านไปก็ปวดปวดหัว เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราขอโฟกัสสิ่งที่เรากำลังต้องทำให้มัน success ดีกว่า
คนนี้ก็รักแฟนไม่แพ้ใครเจเจกฤษณภูมิที่ทำซึ้งขอบคุณหวานใจต้าเหนิงกัญญาวีที่อยู่ข้างกันมาตลอดกลางเวทีคอนเสิร์ตอำลาของวงนายบายนายทำเอาแฟนสาวถึงกับน้ำตาแตกเพราะโมเมนต์หวานๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะสิ
คนในชีวิตผมที่เขาเป็นกำลังใจให้ผมมันแค่นั้นเลย ก็ไม่รู้เขาก็อาจจะซึ้งแหละเพราะว่าเขาก็เขาก็เห็นเห็นเวลาผมเครียดหรือว่าเห็นเวลาผมท้อตอนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้เลยเขาก็คงแบบ รู้สึกร่วมไปกับผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือแบบต้าเหนิงเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่ต้นโปรเจกต์แล้วคือเขาเขาอยู่กับผมแล้วก็เพื่อนๆในวงตลอดอะไรเงี้ยเขาเลยรู้ว่าแบบเราผ่านอะไรกันมาบ้าง
แม้จะจบโปรเจกต์บอยแบนด์แต่ก็ใช่ว่าจะมีเวลาว่างให้ต้าเหนิงมากขึ้นเพราะมีงานใหม่จ่อเข้ามาอีกเพียบถึงอย่างนั้นนะคะเจเจก็ยืนยันว่าจะคอยหาเวลาเติมความหวานมาให้พร่องแน่นอนจ้า
แหม ออกเวทีขนาดนี้ยังหวานอยู่แหละก่อนหน้านี้ที่มีข่าวมาก็เดี๋ยวเขาก็หาเวลาไปเจอกันได้นะฮะ
น่ารักนะน่ารักนะ ใช่
ไปต่อคุณผู้ชมใหม่ดาวิกาจะว่ายังไงเมื่อมีสัญญาณที่ดีจากพี่หมูอาซาว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำกันได้เคยมีประเด็นกันเมื่อสามปีก่อน
ใช่
และก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะไปคุยกันนะครับก็คือเรื่องความสัมพันธ์กับเต๋อฉันทวิชช์ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเรียกแฟนได้แล้วหรือยัง
ถึงรูปจะหวานฟ้องให้เห็นว่าความรักมันจุกอกแต่นางเอกสาวใหม่ดาวิกาก็ยังปากแข็งเรื่องสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ไม่ปริปากบอกให้รู้ว่าอยู่ใน status ไหนแต่ถึงแม้ทริปนี้จะปลอดผู้จัดการส่วนตัวกล้าวน้ำพราวแต่ก็ยังมีแก๊งเพื่อนไปเป็นกอขอคอเอ้ยไปด้วยอีกหลายคนเลยอะ
เชียงใหม่ก็ไม่ได้หวานค่ะ เชียงใหม่ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญแล้วมีเวลาเหลือก็เลยหาที่ไป ขอบคุณที่เชียร์กันนะคะค่ะ
แฟนได้หรือยังคะจากภาพ
ก็ ก็คงตอบเหมือนเดิมอะค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมใช่ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้อยากจำกัดอะไรค่ะ คือตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็ดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงใหม่กับพี่เต๋องานจะแบบ ค่อนข้างยุ่งอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติจะว่างก็ โหว่างน้อยมากที่จะได้เจอกันอะไรเงี้ย นานๆทีจะมีคิวว่างตรงกันอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยไปล็อกคิวพี่เต๋อให้หน่อยได้
รุ่น ยี่สิบห้า นะครับ พี่หมูรุ่น ยี่สิบห้า นะฮะ ไม่ใช่อะไรเลย ฝากไปให้น้องใหม่ดาวิกาด้วย
ส่วนที่ดีไซเนอร์ดังหมูอาซาวาประมูลเสื้อหนุ่มเต๋อไปในราคาแสนกว่าบาท และฝากบอกว่าเอาไปให้สาวใหม่ จนคนมองว่าเป็นสัญญาณดี หลังเมื่อ สาม ปีก่อนใหม่และหมูเคยมีดราม่าณเมืองคานกรณีที่สาวใหม่ไม่ได้ให้เครดิตแบรนด์อาซาวางานนี้เจ้าตัวเผยว่าหนุ่มเต๋อคงไม่ใช่คนเชื่อมรอยร้าวเพราะตนมีโอกาสได้คุยกับดีไซเนอร์คนดังมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ
เห็นคลิปเพราะว่าแฟนคลับส่งเหมือนส่งมาให้ใหม่แท็กมาให้ใหม่เต็มเลยก็ขอบคุณมากๆค่ะ คือใหม่กับพี่หมูเจอกันก่อนหน้านี้แบบนานมากแล้วค่ะ ใช่เคยร่วมงานเคยเจอกันอยู่แล้วอะใช่ก็คิดถึงค่ะ เวลามันก็ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เหมือนพอผู้ใหญ่พูดมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เคยเจอกันนะคะ เคยคุยกัน แต่ยังไม่ได้ใส่ค่ะ
จบเรื่องดราม่าก็มาต่อเรื่องผลงาน ใครที่รอชมละครของสาวใหม่อยู่ อดใจรอนิดหนึ่ง กลางปีนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ไปต่อกับพุฒพุฒิชัยนะคะ คือเขาอะบอกว่าเขาอะจะมีลูกให้ทันภายในปีนี้
อืม
แต่ว่าจากการคำนวณของเรานะคะ คำนวณยังไงยังไงมันก็คลอดไม่ทันปีนี้หรอก
ไม่ จุ๋ยไม่น่าจะเบ่งทัน
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นแล้วยังไงล่ะ
อุตส่าห์ตั้งใจจะมีลูกให้ทันในปีหมูทอง เพราะจะได้เสริมดวงคุณพ่อ แต่ก็ยังไร้วี่แววได้ยินข่าวดีจากคู่สามีภรรยา พุฒพุฒิชัยและจุ๋ยวรัทยา แถมตอนนี้ก็ป่าเข้าไปเดือนมีนาคมแล้ว หนุ่มพุฒก็เลยไม่ลุ้นเรื่องเบบีและขอชิวๆไม่เครียดจะดีกว่า ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติดีที่สุดค่ะ
มีนาแล้ว จะไม่ทันปีหมูทองหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยอย่ากดดันนี่ <laughs> คือตอนนี้เราสองคนก็ก็โดยเฉพาะ คุณจุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ไม่ไม่อยากให้ให้เขาเครียดหรือว่าโฟกัสมากเอ่อล่าสุดที่คุยกันก็บอกว่าเอาสบายๆแล้วกันอะไรเงี้ยครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมีลูกทันปีปีหมูทองอะไรเงี้ยคือเขามาเมื่อไหร่เขาก็เป็นเป็นลูกของเราอยู่ดีไม่ซีเรียสครับครับผมเพราะถ้าซีเรียสปั๊บเดี๋ยวมันเครียดปั๊บแล้วมันก็จะรวนไปหมดอะไรเงี้ยฮะระบบร่างกายครับคือผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับคือจุ๋ยเขาก็จะอาจจะแบบมีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนนี้ก็คือว่าไม่เป็นไรครับปล่อยทุกอย่างแบบเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะมาหรือว่ามันควรจะเป็นอะไรตอนนี้ยังไม่ไม่ถึงขั้นขนาดที่ว่าแบบถ้าเดือนนี้ถ้าไม่มาจะไปแบบใช้วิธีทางทางหมอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังยังแบบเป็นธรรมชาติเราก็ยังชิลๆสบายๆกันอยู่ครับ
ส่วนทริปตามใจภรรยาล่าสุดที่บินไปหวานกันถึงเกาหลีใต้ ทริปนี้คุณสายยกให้ภรรยาเต็มๆ จะชอบจะเที่ยวก็ตามใจหมด เพราะช่วงนี้สาวจุ๋ยติดซีรีส์เกาหลีหนักมาก แหมเรียกว่าดีกรีความหวานคู่นี้ไม่มีลดลงเลยจริงๆ อ้าวเบบีรีบมาด่วนๆเลยนะจ๊ะ
อืม
เอาจริงๆนับเดือนก็ยังทันอยู่นะ เพราะว่าตาม
น่ะนับไง
ไม่คือถ้าเกิดบางคนที่เป็นคนเชื้อสายจีนเนี่ยเขาก็จะนับตามตรุษจีนไง
อ๋อ
คือมันก็ยังจะมีเวลาไปอยู่ถึงช่วงประมาณเดือนกุมภาก็ไม่แน่อาจจะน้องมามกรากุมภาก็ยังเป็นหมูปีทองของตรุษ
เป็นหมูอยู่อ่ะเออเออ
ตรุษตรุษตรุษจีนอยู่
เออใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะฮะ ไปต่อกันแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะเรื่องความรักของสาวสายป่านอภิญญากันหน่อยมั่นสายฟ้าแลบกันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วแพลนแต่งงานเนี่ยมีแล้วหรือยัง
อ่าฮะ
คบหาดูใจกันได้ปีครึ่ง แต่ระยะเวลาไม่มีผลต่อหัวใจของนักแสดงสาวสายติส สายป่านอภิญญา กับหวานใจวุฒินันทวุฒิที่เข้าพิธีมั่นสายฟ้าแลบไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนงานแต่งที่จะมีขึ้นกลางปีนี้ ตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมงาน โดยจะจัดแบบเรียบง่ายท่ามกลางบรรยากาศสบายๆในสวน ซึ่งสาวสายป่านออกปากว่ายังนึกภาพตัวเองเป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่ออก แต่ก็ตั้งใจทำหน้าที่คู่ชีวิตให้ดีที่สุดค่ะ
พรุ่งนี้ตื่นมาปั่นก็ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต เรายังอยากแชร์เรื่องดีๆให้กัน ยังอยากแบบแอบบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยากแชร์เรื่องทุกข์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังอยากมีเขาในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมาอยู่ ป่านแค่รู้สึกว่าณวันนั้นนะคะมันถึงเวลาแล้วก็พอป่านสำรวจความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออคนนี้แหละที่เราอยากจะอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดไป พอปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ด้วยผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยตรงกันก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรามั่นกันไว้ก่อนดีกว่า ด้วยระยะเวลาประมาณหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาก็มันก็พอจะพิสูจน์อะไรได้บ้างนิดหน่อย หลังจากนี้ก็คืออยู่ที่เราสองคนแล้วค่ะว่าจะต้องทำให้มันดีที่สุด
ส่วน plan มี baby สายป่านบอกว่ายังไม่รีบ ขอทำงาน make money สร้างครอบครัวให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยว่ากันค่ะ
อืมเป็นผู้หญิงที่แบบหน้าตาน่ารัก
ตัวเล็กอ่ะ
ตัวนิดนึง
หน้าทนุถนอมมาก
เนาะเนาะเนาะ
ป้าก็ตัวเล็กนะแต่ไม่เห็นหน้าทนุถนอมเลย
แต่หน้าถีบ <laughs> จะบอกว่าหน้าถีบเหรอ ฉันก็โอเคอยู่นะ
<laughs>
<laughs> ไปต่ออีกหนึ่งสาวคนนี้ก็แบบดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน้าตาน่าทนุถนอมเหมือนกันฐิสาวริฐิสานะคะ
ครับ
คือถ้าอยากจะดูละครที่น้องเขาจะได้เล่นคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวได้ดูค่ะ
อืม
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวสุขภาพก่อนได้ค่ะว่าป่วย แล้วพอหายป่วยปุ๊บก็ลุกขึ้นมาทำงานเลย
ทำเอานางเอกสาวฐิสาวริฐิสาออกปากว่าเพลียสุดๆ เพราะอยู่ๆก็อาเจียนหนักจนต้องไปหาคุณหมอ และนอนพักเอาแรงที่บ้านถึง สาม วัน หลังไปถ่ายละครต่างจังหวัด โดยเจ้าตัวเผยว่าน่าจะเป็นผลมาจากอากาศที่เปลี่ยนจนร่างกายรับไม่ทันค่ะ
ไม่แน่ใจว่าว่าเป็น หมายถึงว่าแบบเป็นโรคอะไรแน่ๆนะคะแต่เหมือนแบบว่าเราเราไป เราก็ทำงานหนักอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแบบก่อนหน้านี้เราไปถ่ายละครต่างจังหวัดซึ่งแบบ เจออากาศทั้งเย็นจัดร้อนจัดภายในวันเดียวแล้วก็หลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกลับกลับมาเราก็เลยเหมือนแบบอาจจะปรับไม่ทันด้วยแล้วก็ด้วยความที่แบบพักผ่อนน้อยภูมิคุ้มกันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะแบบป่วยแล้วก็แบบมีอาเจียนมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะไปป่วยรอบเนี้ยมันก็แบบมีทั้งท้องเสียมีอะไรด้วยคือมันป่วย หลายวันติดต่อกัน
ส่วนงานละครเรื่องใหม่จิกหมอนรอได้เลย เพราะหวนกลับมาประกบคู่กับเฮียเวียศุกลวัฒน์อีกครั้ง หลังสร้างความฟินให้คอละครเมื่อปีก่อน แต่เรื่องนี้สาวฐิสาบอกว่าเป็นแนว comedy ที่ต้องพยายามปรับจูนการทำงานด้วยกันใหม่ค่ะ
ไม่อยากพยายามกดดันตัวเองว่าแบบว่าเรื่องที่เราได้แบบนี้เรื่องหน้ามันจะต้องอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือยังไงเราก็ตั้งใจแหละอยากให้มันออกมาดีเวลาถ่ายก็ก็ค่อนข้างคุยกันตลอดว่าแบบเออจะเล่นให้ออกมาประมาณไหนดีแนวทางไหนดี
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับนักแสดงต่างช่องปั้นจันปรมา สาวฐิสาออกปากขอไม่พูดถึง แต่เร็วๆนี้จะมีงานอีเวนต์ให้อัปเดตกันอีกรอบแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยมีความรู้สึกที่ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกหรือพูดอะไรบางอย่างในใจให้กับคนใกล้ตัวหรือเปล่า แล้วบางทีเราก็รู้สึกอึดอัดเนาะ
อืม อืม
อยากจะให้ลองเปิดใจลองพูดดูครับ เหมือนกับที่หนุ่มเจมส์ธีรดลเขาพูดนะฮะ พอพูดแล้วทุกอย่างดีขึ้นเลยครับ
อธิบายคืออะไรพ่อ อะไรครับพ่อ
กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆค่ะ นักแสดงหนุ่มเจมส์ธีรดลที่ได้รับกระดานหมากรุกที่เขาอยากได้มานานเป็นของขวัญจากคุณพ่อ ที่มอบให้ในวันเปิดตัวพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มโค้กแคมเปญยิ่งเปิดใจยิ่งใกล้กัน ซึ่งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าเปิดใจในสิ่งที่รู้สึก เพื่อไม่เกิดความอึดอัดระหว่างกัน โดยหนุ่มเจมส์ก็มีประสบการณ์ตรงระหว่างคุณพ่อที่ไม่กล้าเปิดใจคุยกันเรื่องการเรียนที่เห็นไม่ตรงกัน จนไม่คุยกันมาเป็นปีเลยละค่ะ
อึดอัดจนเราที่จริงเราอยากหาโอกาสพูดนะ แต่ว่าเราแค่แบบเราแค่ไม่กล้า เราแค่รู้สึกว่าแบบกลัวอะไรหลาย ๆ อย่างมั้งฮะก็ก็แต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันได้พูดมันก็สบายใจมากขึ้นเยอะก็เลยรู้สึกว่า กล้าเปิดใจนะมันมันดีกว่าหลาย ๆ อย่างเลยก็ได้มาพูดที่นี่เป็นที่แรกด้วยได้มา พูดในงานนี้กับโค้กเนาะ
นอกจากนี้ยังได้หนุ่มนนทนนท์มาร้องเพลง True Color เพลงธีมประกอบภาพยนตร์โฆษณาในแคมเปญนี้ และยังมีโซนเปิดใจ รวมถึงการจัดแสดง Light and Sound Show บนจอ Panoramic Screen ลานหน้า Central World ให้ชมกันอีกด้วยล่ะค่ะ
จะบอกว่าโฆษณาโค้กตัวนี้ดีมากๆ ส่วนตัวคือดูแล้วรู้สึกดีมากเลยอะ
มี inner ใช่ไหมเออเออเอาพาไปต่อค่ะคุณผู้ชมคะโครงการธกสปลูกความรู้ให้หนูอิ่มท้องนะคะ
มี inner
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยอสมทร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เราจัดขึ้นเพื่อต่อยอดโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน สิบ แห่งทั่วประเทศค่ะ ทีนี้เราจะไปกันที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ นั่นก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นี่คือการแสดงของน้องๆ โรงเรียนวัดนาหมอบุญ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ให้การต้อนรับอย่างน่ารัก เมื่อโครงการธกสปลูกความรู้ให้หนูอิ่มท้อง โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ร่วมกับบริษัทอสมทจำกัดมหาชน เดินทางมามอบความรู้คู่ความสนุก โดยไม่ลืมเปิดการ์ตูนดังโดราเอมอนขวัญใจตลอดกาลของเด็กๆ นานาชาติ มาสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้น้องๆด้วยละค่ะสนุกกันเต็มที่แล้วนะคะ ก็ได้เวลาเรียนรู้วิถีเกษตรกับกูรูตัวจริง ผู้ช่วยศาสตราจารย์อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์หรือทิศบ้วนบางปลาม้า ซึ่งน้องๆก็ตั้งใจเก็บเกี่ยวความรู้เพื่อนำไปต่อยอดสร้างรายได้ในงานเกษตรกรรมให้กับครอบครัวตัวเองด้วยค่ะ
เนี่ยส่วนมากเวลาผมมาพูดเนี่ย ผมจะให้เด็กเนี่ยเกิดปัญญาแล้วไปคิดเอาเอง ถ้านักเรียนไปทำที่บ้าน ครูทำด้วยที่บ้าน ก็จะสามารถจะใช้พื้นที่โรงเรียน บ้านนักเรียนบ้านครู มันก็จะกลายเป็นสหกรณ์ของโรงเรียนได้ ก็จะมีประโยชน์แล้วเช้าๆเย็นๆเด็กนักเรียนได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ครูก็ใช้เวลาเช้าเย็นให้เป็นประโยชน์ครูก็เงินเดือนขึ้น เด็กก็จะเริ่มผูกพันกับธรรมชาติมากขึ้น
เป็นโครงการที่ทางธนาคารให้การสนับสนุนเพื่อที่จะพัฒนาประสบการณ์ของน้องๆนะครับ เพื่อปลูกฝังให้กับเยาวชนนะครับในการได้เรียนรู้ในเรื่องของการ ด้านการเกษตรนะครับ เพื่อที่จะ เป็นทุนอาหารกลางวันนะครับ เป็น จากการ ผลิตแล้วก็มาปรุงเป็นอาหารสำหรับทานในอาหารเที่ยง อย่างน้อยเราก็ได้ มี ความรู้ให้กับน้องๆได้ได้ดำเนินการเป็นประสบการณ์นะครับที่จะใช้ในการดำรงชีวิตต่อไป
กิจกรรมดีๆยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ น้องๆยังได้ทดสอบความรู้กับกิจกรรม สี่ ฐาน คือฐานวิทยาศาสตร์ ฐานการออม ฐานสุขอนามัย แล้วก็ฐานการเกษตร ที่ทำให้น้องๆได้บูรณาการความรู้ต่างๆ ที่สำคัญยังได้ร่วมมือการปลูกต้นมังคุด ผลไม้ยืนต้น ที่จะให้ผลผลิตได้อิ่มท้องในอนาคตอีกหลายปีเลยละค่ะ
เด็กทุกคนเขาก็จะร่วมกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่เรียนรู้วิธีการนะคะ แล้วก็ดำเนินการส่งผลผลิตไปที่โครงการอาหารกลางวันนะคะเขาก็สามารถนำไป ใช้ที่บ้านได้นะคะ ต่อยอดไปสู่ไปขยายผลไปสู่ครอบครัวของเขาแล้วก็ไปสู่ชุมชนได้ค่ะ
ขอขอบคุณธกส ที่มา ให้ความรู้ในวันนี้นะคะ
และหนูก็สนุกมากๆเลยค่ะ วันหลังหนูขอให้ธกสและพี่ๆทีมงานช่องเก้านะคะ มาอีกค่ะ
อิ่มความรู้กันแล้วนะคะ ได้เวลาเพิ่มพลังด้วยอาหารกลางวันที่ทำด้วยผลผลิตจากโครงการ ที่สำคัญธกสก็มอบทุนสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนเพื่อให้น้องๆได้อิ่มท้องกันทั่วหน้าด้วยละค่ะ
ขอบคุณธกสด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อครับกับเมาส์มอยซอยเก้านะครับรู้หรือเปล่าว่าต่ายอรทัยมีจ็อบใหม่ที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของเราด้วยนอกจากนั้นก็มีศิลปินมาฝากผลงานกันด้วยครับ
เมามอย เฮ้ยแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ คอหนังผีเตรียมขนหัวลุกกันได้เลยกับภาพยนตร์แนวโรแมนติกสยองขวัญเรื่องล่าสุดแสงกระสือที่สามนักแสดงนำโอบเกรทมินนี่บุกมาเชิญชวนด้วยตัวเองถึงซอยเก้าพร้อมเล่าเรื่องราวน่าติดตามครบรสทั้งรักเศร้าเหงาซึ้งแฝงด้วยความน่ากลัวด้วยอรรถรสสุดๆวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะจ๊ะ หายหน้าหายตาจากวงการไปนานกว่า สิบ ปี กลับมาครั้งนี้ก็เลยทำค่ายเพลงเองซะเลยสำหรับนักร้องหนุ่มจากเวทีล่าฝันไมค์จิตตินันซึ่งกลับมาภายใต้ชื่อใหม่ เอทตี้ซิกเซอร์ พร้อมกับฝากซิงเกิลแรกความหมายโดนๆอย่างเพลงเลวไปไหมให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วย นอกจากนี้หนุ่มไมค์ยังเปิดตัวศิลปินเบอร์สองของค่ายอย่าง White Chocolate วงร็อกหน้าใหม่ที่มาพร้อมกับซิงเกิลแรกทวินเอ้าใครที่คิดถึงหนุ่มใหม่อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ เคยเห็นแต่จับไมค์ร้องเพลง แต่ล่าสุดสาวต่ายอรทัยโดดมาทำหน้าที่พิธีกรแล้วจ้า กับรายการต่ายอรทัยสบายดี ที่จะพาไปเที่ยวหลวงพระบางสปปลาวในมุมมองใหม่ สัมผัสธรรมชาติ พิธีกรน้องใหม่จะพาไปเที่ยวสนุกสนานขนาดไหน ห้ามพลาดสิจ๊ะพฤหัสบดีนี้ สิบเอ็ดโมงตรง ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ เลยจ้า
โอเคหมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมเราจะลากันด้วยภาพแฟชั่นโชว์สวยๆ ที่ประเทศอิสราเอลนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรของเรา สอง คนจาก Fred Perry ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Nine Entertain Night Live สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเที่ยงนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ